ผม
ฝนตกไว้อุดร
บ่ตกครับปูเมื่อนี้อากาศเย็นดีขนาดครับ
เนี่ยอ๋อเอออากาศเย็น
โอ้เหมาะสำหรับการเดินทางปูเมื่อนี้
เนี่ย
อืม
ออกมาแต่เช้าตีเนาะ
ครับผม
ครับผม
เอ่อโยมแม่ก็มาแต่ว่านโยมแม่
อืม
ครับ
จ้าโยมแม่นี่ก็มากกว่านี้เนาะ
ครับผมมา
ที่โศกจ้ะดอก
มาทั้งสองแม่งวดนี้
เนี่ยแม่
อืมอืม
ผู้เฒ่ามาเนาะเออ
ผู้เฒ่ามาก
เออเบิดเลยเนาะ
ครับผม
ผู้เฒ่ามาหกคนเพิ่นว่าเก้าเอาปลามาถวายเด้
ฮะ โอ
หืม้
ครับผม
ผู้เฒ่ามาหกคนเพิ่นว่าเก้า
อ๋อ
เอาปลามาถวาย
ผู้เฒ่า
ป๋ามาถวาย
ท่านจารย์เลยเอาผ้าเนี่ยสดละ
อืม
ผ้าเนี่ยหอบขึ้นหอบขึ้น
ครับผม
อืม
หอบเอาเนี่ยนะ
โอ้สดเอาเลย
ส้นนั้นเลย
ครับผม
อืม
เสียงตัวนี้เด้
โอ้
ฮะ
มาเนี่ยพอเสียงที่ปั๊บ
ครับ
ยำแดง เอาของมาให้สันนี่
โอ
โอ้
ปลา
้
เอา
ทั้งปลาทั้งไก่เนี่ยต้มมาให้สันเลย
โอ้เอาของมาถวายอีก
มาถวายก็เลยสัน
ครับผม
สันว่าที่ ให้สุนั่นก็ให้
เออ
ให้ไปก็ว่าถือก็คนเนาะจังสันจังสี่เพิ่นว่า
โอ
โอ้
มาแต่พุ่นเนี่ยคำสน้ดพุ่นนี่
โอ
แม่ยาเฮา
้
โอ้ไม่ยากพวกเขาเนี่ย
แม่แม่ยาพวกเขา
ครับผม
โสนะครับเก่าซื่อโสบ่ได้โสบ่ได้เสียเพิ่นน่ะว่า
อืม อืมเอาบัตรงวดที่แล้วนี่ปูนี่ให้หกศูนย์สี่นี่ มาจังไดก่อปู
หกสิบสี่ช่วง ช่วงงวดก่อนนี่แม่งงวดนี้เด้งวดที่มาเนาะ
ครับผม ครับผม
งวดที่แบบว่ายังไงผู้เฒ่า
งวดก้อนนี่แหละ
ผู้เฒ่ากับเล็กหน่อยวะ
อืม
แม่กับลูกน่ะมา
ครับ
มาสู่ด้วยกันเนาะมันก็จับไปเลยงวดก่อน
อืม อืม อืม
เข้าอยู่เด้แต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็นจังซี่
ครับ ครับผม อืมพิษแต้มหนึ่งหกศูนย์สี่ของปู
แม่นจนเขา ผู้ใดก็ว่าอยู่โอ้หลวงปู่เดี๋ยวเขาเนาะพอ
ครับผม
เขาจริง
งวดก้อนก้อนพุ่น
เขาลอกไปท่วมเนาะ
งวดก้อนก้อนพุ่นก็หกหนึ่งสาม
น่ะ
ปูไห่ยังไงหกหนึ่งสามผมว่ามักเล็กหน่อยเด้
เฮ็ดไปแล้วเด้อ นั่น
พิษแต้มหนึ่งอีก
มันออกศูนย์สามเด้
โอ้ก็มันออกหกศูนย์สามเด้ปู
แม่อันนั้น
อืม
อืม เอางวดนี้ละสิต่ำสามตัว
เออ
เอาเอาสองล้านเปอร์เซ็นต์ซะ
งวดนี้แหละครับ เอาสองล้านเลยบ่ปู
แม่นเลย
เขา
โอ้
เพราะว่าพ่อเสียงตัวนี้เนาะ
ครับผม
ผู้เฒ่า มาหกคนเพิ่นบอกว่าเก้าคนเอาป่ามาถวาย
ครับ โอ
โอ้
้
ป่ามีเกณฑ์มีแปดเด้
ครับผม
ครับผม
แค่นั้น
อืม
ป่ามีเกณฑ์มีแปด
ครับ
นี่เล่นแค่นี้บ่ละบ่ต้องหลายตัวเลย
มาจากทางเก่าบ่ปู
มาแต่ทางเก่า
อืม
ผู้เฒ่ามาหกคนแต่ว่ามาคนเพิ่นเพิ่นมาเก้า
โอ้
ปัญหาชาวบ้านเนาะเก้ากับเก้าอยู่แล้วเนาะ
ครับผม ครับผม
นั่น
อืม
อืม
รถก็รถเก้ากับหกตัวเดียวกันดิ
ครับผม
ครับผม
เข้าใจหัวขึ้นหัวลง
ครับผม อืม
ป่า ป่ามาถวายป่ากับแปดที่เก้าน่ะ
โอ้ ครับผม
กาดมันสิไปเอาเอาเลขล่างแปดศูนย์เด้อ
เลขล่างแปดศูนย์
นี่ ฮะ
เขียน
โอ้
เพราะป่าเขาเด้
อืม
ครับ
ป่าคือว่า
อืม
แปดศูนย์กับแปดหาเด้อ
อืม
แปดศูนย์ก็แปด
เลขล่าง
เลขล่างแปดศูนย์ก็แปดห้า
อ
เพราะว่ามือืเขาเด้
ม
ครับผมโอ้มือห้า
อ่าแค่นั้นล่ะ
อืม
อืม
ไม่แค่นั้น
ครับผม
อ๋อเนี่ยไหนล่ะ
อืม ครับ
โอโซนปลา
ต้นน้ำปลา ปลาแล้วปลามันตายเด้
ครับ
ปลาก็
อืม
ปลาบ้านก็เลยได้สันละปลาช่วงนั้นละ
ครับผม
ปลามาหกคนคือว่ามาเก้าคน
โอ้
ปากเดี๋ยวเราบอกปากละ
ครับผม
ปากได้บอกจังไดมันบ่
โอ้ ครับผมครับครับ
นั่นละ
อืม
ก็เลยว่าจะสนทนากันหลายนั่นนะ
โอ้
ที่กลับดอกนะ
อืม
กลับ
โอ้เพิ่นที่กลับบอกว่าที่เพิ่นว่า
อืม นั่นเลยกลับเขาก็จะเข้าใจด้วยกลับ
ครับผม กลับอืม
เออ
กลับด้วย
กลับ
อืม
ก็สิแม่นตัวเนาะ
ครับผม อืม
ก็ว่าแปดหกเก้าเก้าหกแปด
โอ้สามตัวนี่แปดหกเก้า
เออ
เก้าหกแปด
อืมกลับนะเขาสมมติว่าเขาตีไปเนาะ
โอ้ครับผม ครับผมครับ
แค่นั้นเลขล่างอ่าแปดศูนย์ดิ
ครับผม
กับแปดหาแปดหามาใส่แปดหากับมือเขาหา
ครับจ้า ครับผม
โอ้
นิ้ว
อืม
มือหานิ้วจับเอา
แม่น
จับเอาปลา
แม่น
โอ้ครับผม อืม ว่า เอ่อ เลขล่างปูนี่เน้นลงไปแปดศูนย์กับแปดห้า
แม่น
ปลาตายบ่ปู
แม่นปลาตาย
ปลาตาย
จับนี่ก็เข้าใจจับเนาะ
อ๋อครับผม
อย่าอย่าตรงตัวอะไรจับเข้ามาจับ
อืม อืมอืม
เห็นไหม
ครับผม
จับกับน้ำจอละ
ครับผม
ไอ้ขึ้นแต้มลงแต้มผีผมคนว่างขึ้น
ครับผม
จะมาแปดได้สิเขาก็เอาลงเกตหาซะแค่นั้นพอ้
โอ ครับผม
พอได้เปลี่ยนตัวนั้น
โอ้
นั่นนะ
ครับ
สองล้านเปอร์เซ็นต์
สองล้านเปอร์เซ็นต์
เตาโกโสคำเก่าหลวงปู่จ่อยกกค้อ
ตัวเก่าโสคำเก่ามันสิบ่ หกศูนย์สามบ่ปู
อืม
เอาหัวขึ้นสิบ่เก้าศูนย์สามสิ
นั่นว่านั่นน่ะ
อืม
เออ
ตีละ
เออ
ตีหลายมันคงอยู่
เออ ครับผม
ล้านสองล้านเปอร์เซ็นต์เลยมันคงอยู่หรอก้
โอ สองล้านเปอร์เซ็นต์ครับบ่มันหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
สองล้านเปอร์เซ็นต์
เด้อ
อืม
เกทับไปเลยสองล้านเปอร์เซ็นต์
<laughs>
งามอยู่เด้เนาะ
ครับผม
อื
เออกับแปดมีหกมีนั่น
ม
เออ
อืม
นั่นเด้
โอ้แปดหกอ่ะ
อืม
อืม
โอ้
อืม
แปดหกเก้าเป็นบ่ไอ้
อืม
แปดบ่
นะครับ
แปดหกเก้าเนาะ
โอ้แปดหกเก้าแม่นบอกผู้ให้มาแปดหกเก้าบ่
ก็แปด
ครับผม
เออก็นั่นเนี่ยนั่น
อืม
อืม
ครับแปดหกเก้าเก้าหกแปด
อืม
นั่น
โอ
โหลกับเก้าต่อโก
้ ครับผม
หลวงปู่จ่อยกกค้อโอ้งามเลย
ครับ
ก็คือปูเอาไปเสี่ยงแล้วก็ฝันที่ปูนิมิตฝันเลย
ฝัน ฝันอะไรแล้วคนเอาป่ามาเรื่องก็เขาว่าเนาะป่า
เอา เอาตัวไหนเสี่ยงปูเอาตัวนี้บ่
เนี่ยนะ
เอาแปดหกเก้านี่ไปเสี่ยง
อ่า เลยห่อปลาปลามาป่ามาพอ
โอ้
พอเสียงแล้วเหมือนรู้มาฝันคนเอาป่ามาให้สันนะ
ครับผม
กับเขาไม่สัน
โอ้ฝันซ้ำฝันซ้อนเลยตัวนี้
แน่น
ฝันเป็นจริงว่า
ฝันเป็นจริงอ่ะ
โอ้
ก็ว่านี่ง่ายขึ้นนี่ง่ายก็ว่า
ครับผม
นี่นี่นะเรียกเลยบอกว่าตอนนั้นก็เลยกลับซะเก้ากับหกตัวเดียวกัน
ครับผม
อืม
ปากมาแปดแม่นปะ
อืม
ครับผม
ตายก็ตายแล้วเมื่อหานิ้วนั่น
เออ เออ
โอ
แค่นั้นนะ
ก็เลย้มีเลขล่างนี่แปดศูนย์กับแปดห้า
แม่นแค่นั้น
ครับผมก็เลยสามตัวนี่ก็เลยแปด
การการเขาอยากลงเอาแปดหาสมมติว่าเขาอยากลงมาเขาลงตัวหนึ่งเนี่ย
หกเก้า ครับ ครับผมอืม อืม
เจ็ดแปดเนี่ยแค่นั้นว่า
โอ
อืมครับผม
้ ขั้นลดลดลงก็คือเจ็ดแปด
เพราะว่า แมน แมน
อืม ครับ
จับเด้
โอ
อืมครับผม้
จับ เพื่อนน้องมันบ่บ่
โอ
บ่เกี่ยวบ่ลงเลย
ครับผม
้ เอาเจ็ดแปดกันไว้ยังเอ่อปูยังไงนะ
เออ
วงกลม
ปลาปลาปลาไม่เจ็ดไม่แปด
เออ ปลามีเจ็ดเพิ่นว่ามันมีเจ็ดพร้อมนะ
น่า อื
แมน
ครับเนาะ
แมน
ม อ๋อ
อืมเสียงเพลง
เห็นบ่เนาะเนาะ
เออ
อืมฟ้าข้าฟังตานเดียวเห็นบ่เนาะอืม
ใช่
เออ
ใกล้แล้วละ
เออ
หนึ่งนาทีละ
โอ้เพิ่นได้สีมาบูรณะอันนี้บ่ปู่
พูด เพราะว่ามาเฮ็ดให้จ้างหมื่นห้า
ถ้า ถ้าไหม โอ
โอ้ค้รับผม
ยังบ่ทันแล้วง่ายแล้ว
ถ้า
อืม
เฮ็ดสีใหม่สิปู
ครับ
สีเพิ่น
อืม
โอ้สีเฮา
โอ้จ้างสร้างเพิ่นมาท่า
โอ้สีเฮา อ่าค่าแรงเพิ่น
เอ่อค่าแรง
โอ
หมื่นห้า
้
สีเพิ่นเบิดไปแล้ว
ครับ
อืม
เฮาซื้อเบิดสะเอ่อหมื่นสาม
ครับ
อื
ครับผม
โอ้สีแพง
โอ้สีแพงครับผมแม่นอยู่ปู่
มโอ้สีแดง
ได้ไหมเนาะ
อืมครับ
โอ้
แพง
พี่น้องเอ้ย อา
โอ้ยโอ้ยเนาะ
ป
สรุปู
ใจ
ครับผม
ช่วงเฮาดับไปบ่
กูก็
นะ
ดับอยู่ติช่วงช่วงนั้น ช่วงเขาเปิดเพลง
บ่เป็นหยังหรอกปู
แปดหกเก้าเก้าหกแปดมีเจ็ดแปดมีแปดศูนย์มีแปดห้าครับเนาะ
อืม
ครับ
กับเจ็ด
อืมครับผม
เจ็ดแปดนะ
อืมครับ
ฝาไม่เจ็ด
ฝามีเจ็ดเนาะ
แค่นั้นละ
ครับผมเจ็ดแปดโอ้
ตัวเดียว
อืม
ให้ขึ้นแต้มรู้แต้มสิ
อืม
แต่ว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันกลับไปกลับมาซื้อที่จริงแล้วมันมีแปดหกเก้าเนาะปูเนาะ
แม่ แม่ตัวเดียวกัน
อืม
ปู
อันนี้กับตัวเดียวกันเขา
ครับผม
มัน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 มีแต่แบบสูงสูง
อืม
ครับบัดนี้ปูเสียงแล้วปูฝันดีมั้งครับ
ฝันดีไว้แล้วป่า ป่ามาเอาเนี่ยแหละโทษป่าขึ้นแล้ว
โอ้ได้ส่วนออกปลา ครับผม
โทษป่าก็แล้วว่า
อืม
เหมือนเริ่มมาว่าฝันมันสันพอป่ามาสันอีกนะ
ครับ
ทั้งป่าทั้งไกลเด้
อ้าว
เออโอ้ทั้งป่าทั้งไกล
โอ้ไก่พร้อม
จำได้ขึ้นง่ายๆนี่นะ
บ่ได้
ต้องไปมา
ได้สันเรียบร้อยแล้ว
ว่าจะว่าจะโทรไปบอกว่าว่าจะปล่อยเจ้าคุณแหละเจ้า
โอ
ครับผม
หมดเลยเดียว
เออ้
คุณแหละ
โอ้ปูโทษ
เห็นว่าโทรไปเห็นปะ
ครับผมเห็นอยู่ปู
นั่น
โอ
ผมสิตั้ง
มัน้ กัดเขียวนะ
<laughs> กันเดียว
นั่นเลยนั่นเลย
ตั้ง
<laughs>
นั่นเลย
นั่นนั่นนั่นเด็กปล่อย
นั่นเลยว่าเว้ยนะ
เออ
เออ
ตั้ง
มันจะเริ่มก่อนนะ
อาจจะเริ่มเจอ
ครับผม
เริ่มเด้
แม่นอยู่ครับผมเออ
เอาดิโดนอะไรเริ่มเด้
ตั้งใจสีมาอยู่แล้วก็เลยว่นนั่นน่ะ
เออ
เราบอกอยู่ปูเพิ่นบอกอยู่
เออ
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 ปูโทรมาหาสงสัยสิได้แล้วต้องงวดแล้วนั่นว่า
เออ
เออ
เด้
ครับผม
เอาเราเนาะ
ครับผม
ของไม่หักเนาะ
เออ
คือว่าละธรรมดาอ่ะ
เออ
เอา
แค่นี้เนาะ
อืมค่ะปู
จับเนี่ยไปยัง
เอาวงกลม
จับเนี่ย
อืมไปจับ
วง
วงกลมตัวล่างเนี่ย
วงกลมตัวล่าง
ผมยังเหลือปู
กลม
ตัวแปดห้าละ
เป็นฮะ
แปดห้า
โอ้ครับ
อ่าแปดห้าแข็งแข็ง
อืม
เอาเอาตัวเจ็ดใส่น้ำเนี่ยเอาเจ็ดใส่กับแปดว่า
นี่เลยเจ็ดแปดปู
เออเออเอาละเอาละนั่น
เออ
สบายแล้วมัน
เออ
อืม
มีแห้งใจแล้วอุ่นใจ
ครับผม
อืม
มีแห้งใจแล้วบัดนี้
เออไม่ได้กลัว
เออ
<laughs> ได้ปล่อยแล้วที่ปู
อืม
อ่า
มันใจ
ครับผม
โทรไป
อ่า
สงสัยยากพออะไรบางที
ครับผม
เออครับผม
อืม
เอามาหาให้
เจ็ดยากอยู่
อืม
ปูจอย
งาม
โจเลยพี่น้องเอ้ย
ครับ
งามบ่เสียงามเลยเนาะ
อืม ครับ
เองอ่ะ
ปู่จ่อยกก
อืม
แต่อย่างแต่มัน
อกครับพี่ครับผม
เขาบ่ขายล่ะ
หืมเป็นไงปู
อืม
เกี่ยงมาอยู่ปูเขาจะตั้งกล้องนึง
เป็นไงเสือ
เออ
ฮะรู้สึกว่าบ่ขาย มันเป็นอะไร
มันมีคันมีเก่ามีเปียดเขาว่า
โอ้เลขดังมาแต่ไหนเจ๊
เออแม่นี่เลยเขาว่าลูกปู่จ่อยก็ข้อเขาลอกเปิด
เลขเลข โอ้
ไอ้ว่า
ปูจอยก็
ข้าได้ยินข่าวว่าออกจากนี่นะ
เนี่ยเออ
เหมือนสิทธิ์เลย
เออ
วัดซีดอีกแล้ว
เออจบมือบ่ขายพี่น้อง เนาะ
ได้ยิน เข้าเข้ามาปุ๊บแล้วก็เบิดสิทธิ์เลยบาดนี้
อ่า
ไอ้ที่ครับฝ้าวไปหาซื้อเด้อครับพี่ครับ
โอ้ผู้ใดหาได้กะ
ลอตเตอรี่ไป
อืม
อ่า
อืมครับผมครับ
หาได้ก็หาได้พี่น้องเด้อ
ล่มมาแล้วเนาะครับเนาะอืม
อืมเอา
ล่มวือๆมาแล้วครับพี่ครับผมฝนก็มาแล้วได้
อ่าแคปหน้า
เอฟ ซี บาดนี้
อ่าแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
มากับฝนฟ้ากับความชุ่มเย็นครับพี่ครับผม
ฝากต้อน
ทะเบียนเนาะเลย
พ่อแม่พี่น้องเอฟ
ครับผม
ซี
ทะเบียนรถโอ้
เอ่อสุขุสุขคนครับผมเนาะขอให้
ครับผม เอา โชคมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายครับผม
เฮงเฮงปังปังครับอ่าพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
เอาว่าถวายน้ำ
นะสำหรับปู่จ่อยกกค้อ
โตโกโตครับ
ชื่อนี้เจ้ามือผวาครับเนาะ
โตโก
ครับผม
โกโกโตคำเก่าโตโก
โอ้โอ้สโลแกนเลยบ่ปู
แห้งหน่อยเนี่ย
เปียก
อ่ะ
เปียกงับไป
ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเอฟ
ได้ละมีอะไรสบายพร้อมกันเนาะ
ซี อ่ะขอให้เฮงเฮงปังปังๆครับผม
โอ้ยเอาทั้ง
อ่าแคปหน้าจอด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอ่า
ปู
สาธุสาธุ
อ่า
ครับผม
อ่า
ครับผม
อ่า
สาธุ
สัพพสุขให้มหาเศรษฐีลำด้วย
ครับสาธุ
สามสิบล้านเด้อ
โอ้ครับ
โอ้
โอ้บ่บอกเลขนะไป
สาธุ
โอ้โหเออ
ดูดูเนี่ย
ครับผม